ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรม โอ้โห ตอนนี้มี skin ใหม่เข้ามา แล้ว chipset จากกิจกรรมอย่ายุ่งกับฟักทอง และผมก็จะมาแนะนำคีย์บอร์ดดีๆของทาง Tsunami Ajazz AK 832 Low Profile Gadget คีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ด Wi-Fi สามารถตั้ง macro ได้นะครับ High Mode Connect มีจุดเชื่อมต่อเนี่ยอยู่ที่ 3 จุดด้วยกัน มีบลูทูธ 2.4 GHz มี Type C Slim Body บวก Low Profile ขนาดพอดีง่ายต่อการจัดวาง พร้อมปุ่มเตี้ย และปุ่มเนี่ยก็จะเป็นแบบ red switch นะครับ สามารถแกะออกมารับชมได้ สามารถปรับโหมดของสีไฟได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเพิ่มความสว่าง เพิ่ม speed ของเร็วไฟ เขาจะมีหลากหลายโหมดด้วยกัน แสงก็จะเป็นแสงสีขาวแบบอ่อนนุ่มมากๆ ส่วนการผลิตนะครับก็จะเป็นแบบ Gadget Structure แข็งแรงกว่าไร้น็อตยึดติด และคงทน และราคาสบายกระเป๋า และก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เพื่อปรับแต่ง ก็จะรองรับคีย์บอร์ดของ Ajazz AK 832 หรือคีย์บอร์ดรุ่นอื่นๆเลยนะครับสำหรับช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยผมใส่ไว้ที่ใต้ล่าง description นะครับ และเพื่อนๆอย่าลืมไปกดติดตาม Subscribe ของทาง Tsunami Channel ด้วยนะครับ ในร้านค้าก็จะมีสินค้าลดสูงสุดถึง 30%โปรโมชั่นสำหรับเพื่อนๆที่รับชมช่องนี้เลยนะครับ และเขาก็ยังมีคีย์บอร์ดรุ่นพิเศษอีกมากมาย ที่ราคาพิเศษสบายกระเป๋าได้ง่ายมากมายอีกหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Tsunami MK68 คีย์บอร์ดอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Tsunami JX61 คีย์บอร์ดและ Tsunami JX104 ก็จะมีพวก Special Voucher ที่จะลดเพิ่มอีก 35 ถึง 85 บาทกันเลยทีเดียว และส่วนลดพิเศษเพิ่มอีก 3% เพื่อนๆอย่าลืมไปสั่งซื้อในลิงก์ใต้ล่าง description ได้เลยนะ และกดติดตาม Tsunami Channel กันด้วยนะครับสำหรับ skin ใหม่นี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ Real Guardian แต่อยู่ในระดับ Flawless แต่เราต้องเปิดสุ่มขอพรจากจินนี่ ถึงเราจะได้รับมานะครับ การเปิดสุ่มครั้งแรกเนี่ยจะฟรีนะแบบปกตินะครับ <laughs> โชคดีติดคีย์ก็ แต่การเปิดสุ่มครั้งต่อไป เราจะใช้แบบเพชรแดงหน้าแรกก็จะเริ่มต้น 50 อัญมณี ต่อไปก็จะเป็น 100 อัญมณี และ 180 อัญมณี โดยรวมแล้วนะครับในการเปิดสุ่มที่เราจะได้รับ skin แบบการันตีเลยนะ จะใช้อยู่ประมาณ 2,000 กว่าเพชรแดง ก็เพื่อนๆควรจะต้องเตรียมไว้นะครับ ถ้าใครใช้แค่พันก็ถือว่าดวงดีจัดๆแต่ 2,000 บวกประมาณนั้น <laughs> ไม่น้อยเลยนะ อย่างว่าเป็น skin ที่สูงกว่าระดับ rare แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยจะเวอร์วังอลังการด้วยนะครับ เนี่ยดูฉากการเปิดตัวของเขา โอ้โห มีมังกร มังกร และ skin แบบสวยมากเลยนะ ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นนะครับ สวยจริงแต่ถ้าถามว่าผมเปิดไหม ผมไม่เปิดแล้วกันนะครับ ไม่มีงบ โดยกิจกรรมที่อัปเดตมานะครับ กิจกรรมวันฮาโลวีน เราก็มาที่ตรงนี้เลย มัมมี่กลับมาแล้ว ให้เราเนี่ย login ทุกๆวันนะครับ เราก็จะรับสเปรย์สีม่วง หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปใช้สเปรย์สีม่วง เพื่อตามหาลูกกวาดหรือลูกอมวันฮาโลวีน ก็ให้เข้าไปดูที่ในกระเป๋าได้เลยอ่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดใช้แบบนี้บื้บเราก็จะเป็นมัมมี่นะครับ แล้วก็ไปเก็บลูกกวาดแบบนี้เก็บไปนะครับ เดินเก็บ <laughs> ตัวละครมัมมี่เท่ปะล่ะโอ้เท่จัดเลยฮะมัมมี่แต่ไปเป็นปกก่อนแล้วโดดได้ด้วยนะดึงๆนะครับมีอีกไหมแต่ตอนนี้ผมเก็บไป2แล้วน่าจะหมดนี่ไงอยู่ตรงนี้เหมือนตะกี้จะไม่ใช่พวกกล่องในเมืองหรือหีบในเมืองเนี่ยเขาก็จะถูกเปลี่ยนนะครับเป็นรูปฟักทองแบบนี้นะครับเราก็สามารถไปเก็บรุ่นของรางวัลได้บางทีดวงดีก็อาจจะได้กล่องที่มีมูลค่าสูงนะครับอ๋อนี่ไงนี่ไงลูกกวาดอีก1อันอ๋อได้มา2เลยเก็บทีได้ถึง2ตรงนี้ไม่อีก ก็มีเวลาแปลงร่างถึง3นาทีด้วยกันนะครับแต่พวกนี้เราก็เก็บไปนะครับอย่างน้อยๆก็ได้ทองเพื่อมาอัปเกรดปืนหรืออุปกรณ์ของเราให้มีระดับสูงมากยิ่งขึ้นเมื่อเราเก็บเรียบร้อยและแปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็มารับของเพิ่มเติมเขาก็จะมีพวกเศษชิ้นส่วนที่เราสามารถเลือกโทเค็นตัวละครที่เราต้องการได้นะครับแล้วก็มีสเปรย์อีกไม่ใช่แค่นั้นนะครับก็ยังมีของให้เราเนี่ยทำการแลกได้ด้วยโดยใช้ลูกอมฮาโลวีนจะแลกเป็นในส่วนของ skin Fio แล้วก็จะมีชิปเศษของเขานะครับที่เราสามารถแลกได้แต่ skin เนี่ยจะใช้แค่20ลูกอมด้วยกันโดยประมาณแล้วนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ4วันถึงเราจะแลกได้ในส่วนของ skin ตัวละครฟรีจะเป็นยังไง skin ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนทั้งสีผมและก็เสื้อสีที่ใส่ให้เป็นสีเขียวฉะนั้น skin ฟรีๆแบบนี้ไม่เอาไม่ได้เลยนะต้องมาแปลงร่างเป็นมอมมี่ทุกๆวันนะครับและกิจกรรมต่อมาอย่ายุ่งกับฟักทองอันนี้ก็จะเหมือนกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่เขาจะให้เราแข่งกับเพื่อนมันก็จะถูกแปลงเป็นมัมมี่โดยการถูกหยุดของรางวัลที่เราจะได้นะครับแค่เราทำการ login เนี่ยก็จะได้รับเพชรเสร็จสิ้นการแนะนำ1ครั้งนะครับก็จะได้รับเพชรแล้วก็ทุกวันเล่นมินิเกม3ครั้งอันนี้ก็จะมีเหรียญ arena เพิ่มเติมและก็ชิปเศษของ Violet มีรางวัลเกียรติยศนะครับจากตรงนี้จะได้ชิปเศษของรถถังโดยรวมแล้วก็คือเราต้องติดตามอันดับแรก10ครั้งด้วยกันการเล่นก็ง่ายๆฮะกดเข้าร่วมไปนะครับไฟเขียวไฟแดงไฟเหลือง <laughs> แล้วก็มีของโอเคอย่ายุ่งกับฟักทองมาดูซิว่าจะเป็นยังไงเราจะอยู่รอดได้มากน้อยขนาดไหนหรือว่าเราจะโดนเป็นมัมมี่ไปกี่รอบ ถึงเป้าหมายแล้วไปนะครับ สังเกตที่ตาฟักทองนะ โอเค ถือว่าทำได้ดีอยู่ หมึกดำอะ อยู่ตรงนี้ด้วย กดไปตรงนี้ครับ แย่แล้วโอ้โห เขียวแดงเหลือง <laughs> เดี๋ยวรอเขา ไปตรงจุดนี้ เฮ้ยแย่แล้วครับ <laughs> วิ่งช้าไป แหมได้อันดับ2เฉยจะได้นะครับช้าไป1วิด้วยกันอย่างน้อยๆเราต้องเล่นให้ได้แชมป์ก่อนนะครับถึงจะได้รับของรางวัล20เพชรแต่ทุกวันอ่ะเราต้องเล่น3ครั้งเพราะไม่งั้นก็จะไม่ได้ชิปเศษของ Violet มารอบนี้ เฮ้ยเหมือนเขาจะวิ่งไวกว่าเราอย่างเงี้ยเนี่ย อ๋อของดีของดี ของดี เอ้าโดนจับเลยเนี่ย แหมช่วงเวลาหายตัวหมดพอดีด้วย ติดอีก เดี๋ยวรองเท้าเลยครับใช้ฟรีไป ไม่นะ <laughs> แดง ไวกันจริงๆแต่เวลาก็ใกล้เคียงกันนะครับห่างกันประมาณไม่ถึง1วินี่2รอบเราจะไม่ได้ที่1เลยนะ <laughs> บางทีก็โหดเกินนะครับมาอีกสักรอบนึงรอบสุดท้ายช่วงเวลาหายตัวน้อยเกินไปเราไปกดรองเท้าพลาดด้วย งั้นก็น่าจะไวกว่านั้นเยอะนะครับ เสียฟรีเลยหลายวิ วิ่ง มีลมมีลม มีลม โดดไปก่อน หลายจริงๆ รู้เรื่องสิครับอย่างนี้ รู้เรื่องสิครับ เท้า speed เท้า speed วิ่งให้ไววิ่งให้ไวโอเค นี่41วิ <laughs> ไวของจริงต้องอย่างนี้มันต้องมีสักรอบแหละที่เราดวงดีแต่วิ่งเถื่อนๆโดดโหดๆนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยครับหลังจากที่เล่นเสร็จก็มารับของรางวัลตีว่าเราจะได้เพชรกับของเพิ่มเติมนะครับฉะนั้นไม่พลาด <laughs> ไม่ควรพลาดเลยเนี่ยสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนก็จะมีเวลา9วันด้วยกันนะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะยังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ